เอาคือเดียวคือเดียว
คือมากอะนะเขาจะให้มากบ่
ของลูกชาย
สบายดี
ตะกองหัวนะ
สบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง มาถึงกระจวดเขาโลดพี่น้อง
มาดูมาดู ดาวกินไหมนี่ ใบนะ
อีจะขามไปหนังขางกระดาวพวกอี
เอาไว้นั่งนี่นะ
เอาไว้มันคือ
ไหวไหว
เฮ้ยนะกระเจ้า
ไหว
ไปหนังขางกระดาวพวก
โอ้ยเขากินแล้ว
เอามาดูดาว
ไอ้ส่วนกับเขาก็เดี๋ยวสู้เดี๋ยวเลย
แล้วเราทางว่าที่เขาว่าพ่อปู่ ปู่โตเสียหยัง
เอาแต่ก็พาเขา
ตอนที่เจ้ามาตอนนั้นได้ยังเดียว
พอดาวฮิตไปเบิ่งก็ได้พอเท้าอีแสงค่ะเขาว่านี่แหละไอ้เจ้า
แท้เด้ นี่นะไปบนตรงนี้ผมกินน้อยเดียวหรอก
เป็นมาซา
ต้มไก่ซ่าบ่
ต้มจะไปตั้งสาย
เนี่ยพวกเราก็ใส่
เพื่อนนี่รับต้มตั้งสาย
โอ้ยเดียวดิ
นี่ยัง
เขาไม่ลายเลย
ต้มไก่ซ่า
ถ้าบ่บอกลุงลุงบ่แพ้ลุงบ่ถือซ่าอะไร
แล้วมันจังนั้นแน่
เอ๊ะแล้วลุงสิตายคือคือ
เป็นโรคไข้
เราก็ซ่าคอยต้องใส่นะ
นะ
ก็ซ่าใส่
หั่นได้ก่อน
มาเลย ได้นี่ไง
ย่อยขายอยู่
พ่อกับบัวเบิ่ง
ขายเท่าไหร่
เอาไปกิน
ขายเท่าไหร่ขาย
ลูกตายคือคือ
สองร้อย ร้อยเดียวเดียว
เอาเลยขึ้นเอาแต่เราขอยไปกิน
นี่ เจ้าก็คือเก่าเงินเจ้าก็คือเก่าเลย
ไปต้มบ่เถาบ่
เออ
แซ่บอยู่เนาะ
นัวคักแต่ว่าใส่ท่ามันสิได้ใส่ลาย
กินเผาแล้วกิน
ใส่พอมันนัวฮะ
กินหมดละ
เนี่ย
กินเผานี่กินแล้วบ่แล้ว
โอ้ยเรียกว่าได้
อันน่ะ แม่ยอดสอบผักหมี่ลง
เอามาตักไว้เลยแม่ให้หมอฮะ
เลือดไม่ใส่แล้ว
ฮะ
เลือดไม่ใส่แล้ว
เลือดแล้วก็ใส่เลย
คุณยายก้องได้กินแล้วละเขาน่ะ
กินแล้วเพิ่นนี่บ่บ่อยากบ่กินบ่อยากหยังเพิ่นกินข้าวค่ำๆยา
พี่ได้กินแล้วบ่
กินแล้ว
ลูกสันๆกินไปทุกคน เอาต้มมาเลยเขานะ
หลาบ้านใครหรอไม่ใช่ บ้านไหน
น้ำตาลตามมาน้องนะ
เก็บงานเลย
ครับ แล้วคนจามอยู่คุณไม่น้องไหม
กินแล้วจะซื้อวัวมาสั่นนะ
น้อง
ที่ซื้อวัวแล้วมันสิเมาวะ
น้องน้ำเด้อ
ให้ว่าหน่อย
ร่างกันท่าน้อยนะ
ตามใหญ่
ได้ทำได้ทำ
จะน้อยเดียวอยู่ จนมันห่อนกิน
ก็คือ สิเมาซ่าให้เจ้าเบิ่ง
เอ้ยโมซาแล้วต้องเงียงเลยตายกัน บ่ได้เฮ็ดเรื่องต้องเงียงเขา
ที่จะสวดน้ำเนอะ สวดน้ำ
คนท้ายล่างไม่เกี่ยว
เดี๋ยวมึงเมา
ยังเกี่ยวท้ายล่างผม เป็นห้องไว้
โอ้ยลมสิลม
เอ้า กินไปว่า
เรากินอยู่
น่ะซูเปอร์แมนสองอันลูกอันละสองพันสี่ นี่มูน้องนะอันละสองพันเนี่ย
เขาไปปอกเขาจะมาขายเอาหนึ่งสามสิบ
มันคนละแบบ
มันคนละแบบ สีเดียวกันเบิร์ด
แบบมีแก๊สกับแบบบ่มีแก๊ส
มันเหมือนกัน
น้องเมื่อกี้ผมอยู่ซื้อว่าอะไร
มันก็ลอยได้
มันก็ลอยได้การปล่อยมันก็ไปแล้ว
หนึ่งสองเมื่อกี้กูซื้อว่าอะไร
โอ้ยอยู่ห้า
สองพันเก็บอยู่คุณ
อืม ใครไม่ช่วยได้ซื้ออะ
ยังดีเลยยังดีเขาบอกตอนนี้เงินเขาละลายเด้อว่ะ โอ้ยที่กินเบิดบอกเพิ่นว่าโอ้ยฉันไงมันเคยกับมา เรียบร้อย
ไปครับ
กันก็มาก็ว่า ว่าเนี่ยกินกับบ่ยิ้มได้เขา กันดันหมดก่อน
เด้อไปกินข้าวน้ำนะ
เคยไหม
ฮ้อน
อ๋อแล้วไปน้ำถึงจะก่อน
ยกปากที่มันคือ
เปิดแล้วเนี่ย
อะไรทุกออกอ่ะ
บางมันบอกกินบอกข่าวนะไปกินข้าวเท่าแล้วบอกมันนี่
มันฮ้อนไปกินด้วยกัน
ต้องเป็นอย่าง
ทอดบักอันนะบอกมาแค่ก่อน
เบิ้ล
บักเบิ้ลบอก
ใส่ช่วงยาครับไอ้
ปล่อยพ่อซีไปเกี่ยวเขาปะ
กินไป
คือข้าวใส่
นั่นแหละ
หมูแล้วบ่อนอีซุยสิปลาผม
มหาใส่
มีมหาใส่
เนี่ย
อืม
บ่เลยเฮ้ย
แล้วมันห่วงเขาเจ้า
เว้ย กินไปออก
ไปหอ
แม่แล้วแต่พอคือเขา
กินได้ก็ได้หน้าล่างไว้ข้างหน้าลูก
โอ้ย
เขาบอกไปเกี่ยวเขาเอง
ใส่พง
น้องเอ้ย
เศร้าใส่แล้วใส่กระตุกนี่ ต้องตกน้ำมันตกน้ำน้ำมันทับ
ผู้นำล่องล่องไป
ไปลงน่ะซุยให้อัน โอ้ยซีเอาอันน่ะลง
เก็บลงมาลงก่อน
อันน่ะ
เย็นบ่วะเนี่ย
มักมี่มักมาอันน่ะ
มีหน่วยชุกอยู่บางมีนะ
มีแหละตัวซุกลูกคุณลองกินแล้วก็ได้มันหวาน
นานจะมีหน่วยชุกปะเถาไปสังเกตการณ์คนลงกินของมีชุก
ให้ออกจอน
มันต่อยลงมันว่ามีตัวซุกเด้อมันบอก
เอาไปเอาไปได้แล้ว
ตัวซุกมัน
เอายับเข้ามายับเข้ามาผู้ใหญ่นะก็เลย
ลงไข่
มาอันนะมาอีหยังเกาะนะฮะกะมีน่ะ
หมากอันด
มากไปข้างใน พัดพัดลมตัวนี้
ห่วยเอาไปแต่พี่ ของอยู่บ้านบักอินบ่มีพัดลม
ใหญ่กว่าลมใหญ่กว่าลมสองตัวเห็นแล้วอย่างนี้
นี่จะไม่ไหวนะ
เป็นนี่กินได้ แปลงปลาร้านี่
โอ้ยืนได้บอล
เออเรามากินหมากกันนะหมากเงี้ยก่อน หมากหมากหมาก
มะยมชีส
มายงซีดแต่มันหวานนะมาปางมาปีง
ทางทาง
ปาง
อีกไปกินเลยเนาะ
ำเลี้ยงอะไรหมากปาง
ทางเนี่ยมันดิดติดตัว
กิน
แต่ผมไม่น่าจะทุบแต่ทุบไม่ได้ผม มันหวานเลย ทุบกระผม
ซื้อมาเอามากินเอง
แซ่บอยู่บ่ยาย
โอ้ยเงินยังไปเบิด
เออกลับไปสร้างไปให้ดูซับ
แม่สากให้เลย
ว่ามาเด้
เละมันละเนาะ เอาคายว่ามันจะกิน
จมได้
ตัวเต็งเนาะ
ทาง
ล้าง
ทางทาง มันยังเอาก็ได้เลยเพราะมันแดด
อิหยัง
เอาก็บุคคลลง
จากไหนมันค้นเอาไว้นะ
เกี่ยวกับผักหมูแซ่บเนาะจำเป็นแปะแซ่บ
พัวต้มสุกินเฮ้ยบ่ได้กินซีมือพัวต่างซองมือกินฮอดแต่ว่า
รสเบิด
กินฮอดแห้งนอนรับพันดีผุดแต่ว่า
นังนี่โอ้โหเด้อดอก
แล้วไปเอามาเพิ่นเมาแห้งเพิ่นไปรีนอนอยู่ตารางครับผู้ใดเมียจ้ะน่ะ
หาจึงไว้ตะกอน
เออสุภาพก็มาหาเพิ่นเกี่ยวยายแปรเสียแท้เป็นเมาแห้งไปรีนอนกลางมีแต่อยู่กับอยู่
เรา ตู้ก็ทาว่าอ่ะกูกินเบียร์ไปใส่ละ
เออเดี๋ยวจะนอนเขาอยู่ห้าน้อยหนึ่งยังน้อยเดียวแล้วเลย
อ้าใส่ลายเลยจ้า
หลายนะจนเต็ม
แล้วจังสดหลวนจังลูก
ไปได้ตัวเองละสูบเนาะมันหมู่นี่ตี้หมู่ผู้บ่ได้กินนี่ตี้มันสิเอิกเอิกเอกเอกอยู่
ลูกเลย
นอนนะ
ยังในกระตารถ
น้องยุ่ม
ไปย่ออันชอบนะลูกนะลูกบอกแม่
เนี่ยเด้
เอามันมีมาผ่าขึ้นก่อน
บ่แล้วบ่แล้วเช้านะแล้วเราอยากต่อยให้ได้หลาย
ฮะ
ได้ไปแล้วอยากต่อยให้หลายพ่อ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 
บางมีน้อยได้ได้หลายอยู่บ่
ทิปเขาให้โหลดชื่อ
เอามากินสมเนาะตำแจ่ว
มาบ่
แกงแซ่บได้
มาหมักตำแจ่วอัน
นะ
ตำคล้ายๆแจ่วปลาเทศ
ดาวไปเอาทิปเขาให้ดีกว่าดาว
พง ปาดมันมีเลยกินจ้าโอ้กินมันมือก็ได้
บุญบ้านนั่นบ่ไม่บ่นี่บ่คือว่าแล้วว่าขึ้นบ่ง่ายเลยว่ะ
เอาลงแล้ว
บุญนี่นี่เลย
ทิปเขานะ
อื่นอื่นอื่นเนาะเขาลงไปเรื่อยๆเขาลงแต่บ้านพุ่น
ตัวมาตัวนี้ก่อน
ฉันได้เด้อมาแล้วฉันได้เด้อ
มาแต่บ้านพุ่น
อืม
เต็มอยู่หั่น
อืมอืม
มันสิบ่มีหม้องลงหม้องนั่งเลย
มืออื่นนั้นน่ะลำเรื่องอ่ะ
เอออื่นเหลือลำเรื่อง
ช้าๆบอก
อืม
ที่
สามบอกมื่น
มือน่าจะ
นี่นี่
มีบ่ทำ
มื้อนี้สามบอก
อื่น
บุญในบ้านเจ้าบ่
อืมชอบนี่เลยเจ้าพี่น้องฮะเบิดเลยนะพามาเหลือม
อืมกินผลละอัน
อีดาวนะคะมันย่างเมื่อเด้อผันมันเมื่อบาทเนี่ย
บ่บ่บ่ร้านก็บ่กินนะยม
ใกล้
กินก็มายองซีดมายองซัดน่ะใช่เบิดแล้วบ่หมาแดง
ไข่ต้มแล้ว
เออเฮานี่ต้มแล้วเออแช่ต้มเฮาละเก็บขึ้นมากูกินหน่อยหนึ่งสำนี่แหละพี่น้อง